มาจากงานดนตรีมาต่อกันที่เรื่องราวของดาราสาวกันบ้างดีกว่าแหมคนนี้นี่นะสลัดคราบจริงๆจากความเป็นสาวอาร์ตสาวติสต์อย่างสาวอายกมลเนตรค่ะเพราะว่าล่าสุดเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตผลงานชิ้นใหม่ของสาวอายนะคะนั่นก็คือเรื่องเงินปากผีแต่พูดเลยว่างานนี้ที่จะพาไปดูนี่นะงานก็ต้องทำงานหนักมากเพราะว่าเป็นซีนบัลเล่เอาไปดูนะคะว่าสาวอาร์ตนี่นะจะไปเรียนบัลเล่แล้วจะเป็นยังไงดูค่ะดูดูโอ้อายกมลค่ะอายกมลนี่นี่นี่สาวกมลเนตรค่ะสลัดมาดสาวอาร์ตอาร์ตนะคะกลายมาเป็นสาวหวานนะมาแบบว่าเรียนบัลเล่คือเขาบอกว่าเป็นความสมจริงในการถ่ายฉากเปิดละครเงินปากผีนะคะก็เป็นครั้งแรกเลยที่อายเนี่ยมาเรียนบัลเล่แม้ว่าจะผ่านงานละครมาอุ้ยหลายบทบาทนะทั้งไทยแท้อะไรเลยเนี่ยแต่งตัวไทยๆก็มาแล้วแต่ว่าการเต้นบัลเล่เนี่ยคืออายบอกว่าห่างไกลจากความเป็นจริงของตัวเองที่สุดเลยนะคะแหมแต่ดูแล้วท่าได้นะซึ่งการเรียนบัลเล่ครั้งนี้ก็มีคุณสตางค์ดิษลดาค่ะผู้จัดที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเต้นบัลเล่เนี่ยก็มาควบคุมทุกขั้นตอนแล้วก็ให้คำแนะนำสาวอายอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยหลังจากนี้เนี่ยอายกมลเนตรก็ต้องฝึกซ้อมไปอีก สองถึงสาม ครั้งก่อนจะเข้าฉากถ่ายทำในละครเงินปากผีเร็วๆนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอายรับบทเป็นรุ้งแก้วนะคะ character ก็จะเป็นผู้หญิงหวานเรียบร้อยงานอดิเรกก็คือการเต้นบัลเล่นี่แหละก็ต้องคอยติดตามกันค่ะว่าสาวอายกมลเนตรในบทบาทนักบัลเล่สาวหวานนี่นะจะเป็นยังไงนะคะระหว่างที่รอติดตามละครนี่ก็ไปตามหาเธอได้ตามแผงหนังสือนะคะเพราะว่าแหมท่าทางแล้วเนี่ยหนังสือที่เธอเขียนล่าสุดมา กระแสมาดีทีเดียวนะคะไปตามหาเอาแล้วกันค่ะ